ด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Craft เองวู้ฮู้ นี่เราจะมาเล่นเกม Craft กันต่อนะครับ ถ้าอยากรู้เป็นไงไปชมกันเลยนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะมา กันต่อนะครับ อ๋อนี่ไง เดี๋ยว เราจะหาของครับไปเรื่อย ปิ้ว โหของอย่างเยอะ ที่ผมจะสร้างตอนนี้นะครับคือ พวกนะ ของ แบบเป็นพื้นครับผมจะสร้างพื้นก่อนนะ ต้องการรบนะครับเป็นเชือกนะ โอเครบเชือก ก็หา พวกตามกล่องนะครับมันจะมี ปิ้ว โอ้ไม่ล็อกเลยเอาไม้ก่อนครับ โอ้โหโคตรใกล้ ไม่ได้เลย เอาละครับ โอเคครับก็ หาตามกล่องครับ โอ้ มีแต่ไม้ เอ้า ก็ไม่เห็นมีนะไม่มีเชือกเลยอ๋อ เราต้องเอาสาหร่ายมาทำเชือกครับ มีเชือก ครับเป็น6 อันครับ โอเค ไม่ได้แล้ว โอ้โหไม่ได้ต้องการเชือก นี่ไง ไว้นี่ ใบตอง สาหร่ายครับสาหร่าย อุ้ยผมได้ตะปูมาครับ ตะปู เดี๋ยวต้องฟาร์มของไปเรื่อยครับ เดี๋ยว ผมจะตกปลาด้วยครับตกปลาก่อน เอาให้ได้เยอะๆเลย ตกปลาเรื่อยๆอุ๊ย ตกปลา ตก เต้นเป็นเหมือนปลานิลนะครับ เดี๋ยวนะปลาที่ผมได้มันคืออะไร ปลานิลเหรอ คล้ายๆปลานิลนะครับ โอเค นึงนะเดี๋ยวผมสร้างที่ นี้ก่อน กินข้าว ครับได้ โอ้ Windows หน้าต่างครับ กับวอลนะครับผนัง อันนี้เป็นที่กินน้ำ เครื่องมือ ที่น้ำสร้างครับด้วย อ๋ออันนี้เป็น ต้องครับเหรอ นี่ครับ เลย อ๋อมันเหมือนเป็นการตักน้ำครับ แป๊บนึงนะ เอาของในกระเป๋า โอ้ย แล้วก็เริ่มตักน้ำ เสร็จแล้วก็เอามาเผาครับเหมือนเอานะเอาน้ำมากรองครับ เสร็จแล้วก็ใส่ไม้ลงไป เอา ไงต่อ เอา ต้องมีไฟหรือเปล่า ครับ แก้ว แก้ว อ๋อนี่ไงครับต้องเอาแก้วเหรอ ว้าว แล้วเราก็ เอาน้ำมาตัก โอ้ได้น้ำมาครับ ดื่มน้ำเลยดีกว่า ว้าว 15% มาครับ เดี๋ยวเราทำการเนี่ย อันนี้เป็นอาหารที่เราได้มาครับ กินปลาก่อนเลย ก็มีน้ำมาให้อยู่แล้วครับเราจะทำน้ำหน่อย แต่นี่จะได้เพิ่มครับเพิ่มมากกว่านะโอ้ 30% ได้เพิ่มมากกว่าครับ ก็ได้เพิ่มมากกว่าครับ เดี๋ยวเราจะทำการฟาร์มของไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเรามาหาผมว่าเดี๋ยวเรามาหาอะไรสร้างก่อน ครับสามารถสร้าง วอล เหมือนเป็นอะไรอะ เหมือนเป็นพวกแบบ ไฟมั้งครับ อันนี้ก็โอ้เป็นโดนะครับ อ๋อสร้างเป็นประตู แบบ แยกเป็นห้องนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างแยกเป็นห้องนะครับ อันนี้เป็นประตูเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างเป็นคนละห้องนะครับ สร้างพื้นไม้เนาะพื้นไม้ต้องการโรบเป็นเชือกโอเค เดี๋ยวผมหาโรบคือเชือกก่อนนะครับ ต้องการ รู้สึกว่า ไม่มีสาหร่ายให้เก็บเลย สาหร่าย อุ้ย นั่นไงกล่อง นู่น กล่องสี่เหลี่ยมครับ โอเค จำไม่ได้ครับ ก็เดี๋ยวไว้ part หน้านะครับ เราจะมาฟาร์มของกันต่อครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นใจให้ด้วย ตอนนี้จะใกล้ 20 subscribe แล้วนะครับ ประมาณ 19 นะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ เก็บของตรงนี้ละ ไม่ได้ เอ้าทะลุ เฮ้ย ทะลุ